สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านอันนี้ก็เป็นทีมงานของแมคโครได้มาถึงแล้วจะดูปรึกษากันว่าจะเอายังไงครับผมเนาะรอดู นะครับผม ตัวนี้รถก็วิ่งเร็วมากไอ้โจ้รถโจ้ จ้า รถ วิ่งก็รถเยอะ นี่จะเอาขึ้นยังไงพี่นี่ยังไม่รู้
เอ่อตอนนี้ดูก่อนให้แมคโครเคลียร์ทางดูก่อนค่ะ แล้วก็เอารถวินมาดึง
โอ้ รถดิน
ค่ะ เพราะว่าตอนนี้ประสานรถเครนคือ
คือไม่มีคนขับ
ไม่มีไม่มีคนขับ
เหรอ
ค่ะ
อ๋อ อันนี้ก็คิดดูแนวทางนะผมว่าจะเอายังไง
ถ้าเอาต้นไม้ออก รถยกแต่ถ้าบอออกเลยเวลาดึงเอียง
ที่จะเป็นคนมายกรถเหรอ
ครับผม
แล้วได้ยกไหมคะวันนี้
ยังไม่รู้ครับตอนนี้ประเมินสถานการณ์อยู่ครับ ครับผม
จะรออยู่ติดต่อรถได้แล้วอยู่
อ่าตอนนี้แมคโครมาดูก่อนครับ
อ๋อต้องให้รถมาดูก่อนใช่ไหมคะ
เนี่ยครับเจ้าของรถแมคโครกำลังประเมินครับ
อ๋อที่อ๋อที่กำลังมาดูใช่ไหมคะ
ครับผม
อ๋อ แล้วกะว่า
อันนี้ก็ประมาณการล่าสุดนะครับผมเนาะ
วันนี้เสร็จไหมคะ
ยังไม่รู้ครับ
อ๋อมาดูก่อนใช่ไหมตอนนี้
ครับ
ที่หินมันก้อนใหญ่เนาะ
ค่ะ
มันยังหลุด
ใช่
อย่างนี้เลย
แรงลงมาจากเขาด้วย
ใช่ดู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 มัน เส้นทางแล้วมันลากลงเนาะตรงนี้เนาะ วิ่งยาวเลย มันเหมือนกับว่าเขาจะมันเหมือนอย่างนี้เหมือนกับเบรก อ๋อดูเหมือนกับมันไม่ได้วิ่งตรงนะมันก็เบรกเบรกเบรกเออเบรกเบรกเบรกเลยใช่ไหม
เบรกลากเบรกลากลง นั่นแหละ
ผมว่าดูเหมือนกับเส้นนี้เหมือนจะเบรกเบรกเลยนะดูแล้วนะ
ครับ
แล้วก็กระโดดเลยเนี่ยเนาะดูเลย
น่าจะนี่แหละลงไปจากตรงนี้
อืม
ของอยู่เป็นอย่างนั้นของไม่เป็นอยู่
ถ้าเป็นอันนี้เลยพี่ ถ้าเอาเกณฑ์ใหญ่มาหิ้วขึ้นมาเลย
ตอนนี้ที่ยังเราเป็นเกณฑ์เขาทำไว้อยู่ช่วงเทศกาล เรื่องเรื่อง เพราะว่าของทุกอย่างตอนนี้อยู่ในรถหมดเลย ต้องเอารถขึ้นมาก่อนมันจึงสิเดินต่อไปได้แต่พอรถขึ้นมาปุ๊บนี่คือว่าการติดต่อไปได้ ของสัมภาระที่ถูกเข้าไปในอุทยาน
มันพอดีจังเลยครับมามันลงมาลงมาเมื่อ
รถรถมาจากต่างแดนครับรถมันรถพื้นที่ครับ รถมาจากใต้
ตอนนี้กำลังประเมินสถานการณ์ว่าจะเอายังไงนะครับคือเจ้าของรถมาดูแล้วนะครับ เอฟ ซี เนาะ ตอนนี้มาดูว่าจะเอายังไงกัน
ว่าตามครับ
เป็นเรื่องจากว่า
ถ้าตาม
ครับพี่ โอ้ยมีเรื่องรบกวนเลยพี่
แล้วเขาเครนใหญ่เลยเหรอ
พอดีว่ามี
เครนใหญ่ต้องไปเอามาจากที่ไหนนะคะ
อุบัติเหตุ รถทัวร์ลงอยู่
ผู้โดยสารก็คือจะเป็นคืน
สกลนะครับอยู่ตรง
คืนคืนเป็นคืนครับ
และทีนี้ ต้องใช้เครนหิ้วขึ้นนะพี่ผมว่าเบิ่งแล้วผมว่าขึ้นมาได้
ครับ
อืม
เอาอยู่รถโค้งเนี่ย
เรา
ย่าน
อืมอืม
ไปเช่าประสานไปแล้วเราไม่มีคนขับ
ใครมาแล้วกดติดตามให้หลอดกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมเนาะอันนี้คือประมาณ
ยก
ก็คือ เอฟ ซี
เนาะ
มาดูนะคะว่าจะได้ขึ้นหรือไม่ได้ขึ้นนะคะ ตอนนี้ก็มาดูประเมินสถานการณ์ก่อนนะคะ ว่าจะเอาขึ้นแบบไหนนะคะตอนนี้กำลังประสานงานกันอยู่นะคะ
ผมเบิ่งแล้วมันต้องได้ใช้ ทุกคนเอาขึ้น เนี่ยมันอยู่จังหวะ
สำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมขอบคุณมากครับ